ครับคลิปนี้นะครับผม พาเก็บหรือว่าไปดูหน่อไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับผมที่ มีรสชาติอร่อยนะ เอฟ ซี นะ นั่นก็คือ หน่อไม้ไร่นะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกป่ะนะ ภาษาแบบผมเรียกว่าหาบ้องอะไร หน่อไม้อะไร ผมเช็คใน Google เขาบอกว่าหน่อไม้ไร่นะ เอฟ ซี เป็นหน่อไม้ที่มีขนมีขน เยอะหน่อยเดี๋ยวพาไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไง ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะครับผม ปกติทุกปีมีนะครับผมฝนตกแล้วก็จะออกหน่อนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเราดูทางนูไปด้วยนะครับผม ใส่บ่วงนูด้วยหากินหลายทาง นี่นะครับผม ซึ่งหน่อไม้ ไผ่ไร่ในรสชาติมันจะ ถ้าเราเมนูแกงก็ ไม่ต้องลวกนาน ต้มแป๊บเดียวให้มีรสชาติขมๆหน่อยนะครับผม จะอร่อยมากนะครับ โดยความชอบส่วนตัวนะครับ ครับ เราข้ามไปทางโน้น เอฟ ซี เจ้าของเป็นไอ้น้องกันครับ เขาก็ขอผ่านอากาศเลยนะครับ ขอน้ำมันเด้อเออนะโอเคนะ เอฟ ซี นะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ก็มาเลาะข้างห้วยอีกฝั่งหนึ่งของนาบ่าวไทโส้ครับผม ตอนนี้ก็เป็นนาของ พี่ชายนะครับผมนนบันเอ็นไนนะครับผม อ่านาที่ผมพาเลาะทุกวันก็อยู่ฝั่งโน้นนะอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้อีกฝั่งห้วยห้วยอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เพราะห้วยมันจะล้อมรอบเลยนะครับผม หาอยู่หากินนะครับ หน่อไม้ไผ่ไร่นะผมหน่อไม้ไร่นะไอพี่ ไม้ไร่ ถ้าผิดถูกยังก็ขอโทษขออภัยนะครับผม อันนี้เป็นลักษณะต้นของหน่อไม้ไร่เลยพี่นะ อ่าโดนในโดน อ่าฝีมือมนุษย์เอาไปหมดแล้ว เอฟ ซี บางส่วนก็ขึ้นเป็นหนอเป็นต้นต้นหมดแล้ว เอฟ ซี นะ ฝั่งนี้แสดงว่า เดี๋ยวข้ามดูฝั่งโน้นนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวข้ามห้วย เอฟ ซี จะล้มแล้วอู้จุดไม่ล้มผ่านอยู่ นะครับผม เออ อันนี้นะครับฝั่งนี้ก็น่าจะโดน เอามาแล้วมี มีอยู่ เอฟ ซี มีอยู่ครับผม มีอยู่มีอยู่นะครับเดี๋ยวเอาไปแกงสินะ เดี๋ยวแกงทำเมนูเด็ดๆสิตอนเย็นครับผม ขอเจ้าของไปก่อนเจ้าของขอหน่อไม้เด้อเออเออเอารถนะครับ ของ่ายนะ เอฟ ซี กูจะของเพิ่น เดี๋ยวขอให้เดี๋ยวเพิ่นจะยิน เอฟ ซี นะ เออ แต่แพ้มันจะไม่มีใครมาหา เอฟ ซี พอได้อยู่พอได้อยู่ ครับผมมานะครับผม เออ ที่นี่ หน่อไม้ไร่ อืม อืม แกงให้ขมๆนี่นั่น เอฟ ซี นะแซ่บนะครับผม เดี๋ยวเอาไป ปลาหน่อไม้เจ้าของ เอฟ ซี หน่วยหน่อไม้เฮานะหน่อไม้เขา เฮาอยากกินนะครับผม อืม อืมเนาะ นี่ทีนี้ หน่อไม้เขาก็เหมือนหน่อไม้เรา เราจะกิน นะนี่นะ อย่าทำนะไม่ดี สิไป ลกเข้าไปในป่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียน <laughs> ฮึบหายแล้วสิหายแล้ว ครับหายแล้วหายแล้ว เขาเห็นเขาแล้วนะครับผม เอฟ ซี อ่า โอ้ไม่เพียบแล้วผมเพียบเลย เอฟ ซี หน่อไม้เพียบเลยครับผม เอฟ ซี หน่อไม้เพียบเลยครับผม เราต้องตัดเอาเพราะ ส่วนที่อ่อนนี่ทีนะ นี่จะไม่ปรุงฝรั่ง นะครับผม นี่ อืม ครับ เอฟ ซี แกนี่ ดูแกยังแก เฮ้ย ขอทางดู โอ้ยไปดู เนื้อน้อยมากเลยครับ เนี่ยนิดเดียว เอฟ ซี ดู รสชาติเราคมๆ เอฟ ซี นะผมชอบนะครับ อ่ะเอา มีปลาดุกหนึ่งตัวเดี๋ยวแกงใส่ปลาดุกตอนเย็น นะ เอฟ ซี โอ้ตายแล้ว กินได้หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ กินได้ปลายมัน เฮ้ย ซีนะครับ นะครับผม เจ้าของดูกันดูจากกันนะครับเจ้าของเป็นนาตัวเองนะครับผมซี เขาด่าเราเราเราก็ด่าด่าด่าเขาคืน นะครับ คนกลับวันนี้ไม่ไหวนะ ดูคนเยอะมากดิ ครับผม อืม แกงก็อย่าให้มันสุกมากสิให้มัน มีรสชาติขมๆหน่อยนะครับผมอร่อยอร่อย ชอบส่วนตัวนะครับผม ทิ้งละทิ้งละทานให้เขาดูพร้อม นะครับผม เดี๋ยวค่อยเคลียร์ที่บ้านอีกทีนึง อืม อืม หากินยากพอสมควรนะหน่อไม้นี่ไอ้ทีนะ มันจะขึ้นไปต้นมันแล้วสินะครับ ต้นมันแล้วนะ เฮ้ยคัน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  คันแล้วผม ทำท่าพิสูจน์แล้ว หน่อไม้ไร่อีก เอาสินะ สิ ฝั่งนี้ หน่อโผล่ขึ้นบนหมดแล้ว อยู่ฝั่งนี้ย้ายอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับ อยู่ไกลของคนนี้แหละเรา ขาบูขาบู เราไม่ได้ขโมยเลยสิเพราะเราขอแล้ว เขายินหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่าเราขอ เนี่ย อืมคันมากเลย โดนผม เสียงให้คุณวะ นายเป็นสีเจ้าของ เอฟ ซี ฮะ อืม จองไปเลย จองรู้จักกัน อืมอืมนิ่มเยอะ โดนเลยปะคันที่หายสิ อืม ครับผมไปย้ายที่ครับ นี่ครับ หน่อไม้ไร่นะที่ อ่านถูกเราไม่รู้นะครับผม นี่เสียงเหมือนเหมือนเจ้าของนาขุด นี่ของเจ้าของนาอยู่ไหน โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เอฟ ซี นี่นะครับผม นี่ สวยๆ ครับผมใช่เลยนะครับผมรอครับรอสวัสดีครับ